จากภารกิจที่บอสมอบหมายให้คุณไบรท์ตามหาหญิงสาวที่ยังโสดเป็นว่าที่เภสัชกรและยังเป็นพรีเซนเตอร์ชุดชั้นใน
เลือกใหม่ครับ
คำตอบนี้เป็นคำตอบที่
ผิดค่ะ
ผิดจ้า ซึ่งคุณไบรท์ได้เลือกผิดเพราะหญิงสาวคนนั้นที่บอสได้ส่งมาให้มาพบกับคุณไบรท์นั่นก็คือคุณแพรและเหตุผลที่บอสอยากให้คุณไบรท์ได้มาพบกับคุณแพรนั่นก็เป็นเพราะทีมงานได้ทราบมาว่าตลอดชีวิตของคุณแพรเธอไม่เคยได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกับคุณแม่เลยเพราะหน้าที่การงานและระยะทางซึ่งในอดีตคุณไบรท์ก็เคยผ่านเรื่องราวแบบนี้มาเช่นกัน
คุยไปคุยมาก็คือเป็นคนที่ คล้ายๆผมคือมีคนมี activity เยอะแพรเขาก็มีเรียน เรียนหนักมากแล้วก็ทำงานด้วยผมก็ทำงานเยอะมากเหมือนกัน จนเราแบบว่าไม่ค่อยมีเวลาให้แม่
เราแบบทำงานหนักมาตลอดอะ เวลาเจอแม่นี่แบบแทบไม่มีเลยอะ
เขาคิดถึงแม่แหละ แล้วก็ไม่ค่อยได้แสดงออกไบร์ทก็เหมือนกันเหมือนไบร์ท คือไบร์ทเป็นเด็กลูกคนเดียวนะครับเป็นแบบเด็กผู้ชายที่แบบผู้ชายผู้ชายแบบไม่เอาเลยนะติดเพื่อนทุกอย่างสารพัดที่แบบที่พ่อแม่ไม่อยากให้ลูกทำในวัยนั้นนะในวัยเรียนเนี่ยผมเอาหมดเลย จนมันเริ่มค่อยๆห่างไปเรื่อยๆโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยนะจนวันหนึ่งเรามาทำงานเราก็จะแบบ มีข้ออ้างให้ตัวเองเอ้ยมันไม่มีเวลาทำงานเหนื่อยแล้วแต่พอผ่านมาจุดหนึ่งอะเราถึงคิดได้ว่า เฮ้ยเวลาไปแล้วไปเลยวะ ย้อนไม่ได้นะต่อให้ทำไปอีกห้าปีเงินเพิ่มมาสิบล้านร้อยล้านแต่แม่ไม่อยู่แล้วอะ มันไม่มีความหมายทันทีความฝันที่เราตั้งไว้ ซึ่งแพ้ก็เหมือนกัน เขาคิดถึงแม่แหละ แล้วก็ไม่ค่อยได้แสดงออก
แม่แพรเป็นพยาบาลวิชาชีพแล้วก็คือทำงานแบบโรงพยาบาลเอกชนแล้วก็เลี้ยงดูแพรเนี่ยมาคนเดียว ตั้งแต่เด็ก มันทำให้แพรนี่ต้องไปอยู่ต่างจังหวัดกับคุณยายแล้วก็คนที่คอยส่งเงินมาให้ support อะไรตอนเด็กๆก็คือคุณแม่ ห่างกันตลอดเลยค่ะก็ แม่จะบอกเรื่อยๆเลยว่าแบบว่าพรุ่งนี้กลับแล้วนะพรุ่งนี้ต้องไปทำงานนะพรุ่งนี้ต้องไปหาเงินแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะพูดให้เราฟังทุกวัน แต่แบบเราก็พอเข้าใจว่าเออมันคือแบบอาชีพมันคือหน้าที่
ในขณะที่คุณไบรท์สามารถปลดล็อกในเรื่องความไม่ค่อยได้ใกล้ชิดกับคุณแม่ไปแล้วโดยปัจจุบันได้หันมาดูแลเอาใจใส่และให้เวลากับคุณแม่มากขึ้นดังนั้นภารกิจของคุณไบรท์ในครั้งนี้ก็คือการส่งต่อความรู้สึกดีๆเพื่อให้คุณแพรได้มีช่วงเวลาที่ดีกับคุณแม่ของเธอ
เราก็เลยคิดว่าเราอะเคยโดนมาแล้วในรายการเกลือวันเดอร์มั้งถ้าจำไม่ผิดแบบเอาพ่อแม่มาเซอร์ไพรส์แล้วก็อยู่ๆก็ชงให้เราหอมแม่แล้วบอกรักกอดพ่อกอดแม่อะไรเงี้ยซึ่งพอได้ทำแล้วอะเราจำได้ว่ามันรู้สึกดีมาก แต่ถามว่าถ้าไม่มีรายการนั้นนะก็คงไม่ได้ทำหรอกเราก็เลยอยากเอาตรงเนี้ยไปใส่แพร ว่าอยู่ที่ดีบอกแพรบอกแล้วแม่ดิแพรก็ไม่บอกหรอกแต่ถ้ามันอยู่ในรายการแล้วก็บอกให้เขาทำอ่ะเขาก็น่าจะทำและเขาจะไม่เสียใจเพราะเขาจะจดจำ moment นั้นแล้วก็รู้สึกดีกับมันไปตลอดชีวิต ผมตั้งเป้าไว้ว่าคือวันเนี้ย ต้องเป็นวันที่น่าจดจำมากๆอ่ะแล้วก็ต้องการให้มันเป็นวิดีโอที่ออกมา perfect ที่สุดเมื่อเพราะเขาไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันคิดถึงกันเขาจะได้ได้กลับมาดูอันนี้แล้วก็เออนึกถึงว่าวันนั้นเราเคยทำอย่างนี้ด้วยกันนะ ว่างแล้วไปกันอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยผมต้องการตรงนี้มากๆแล้วผมก็ว่า ดีอ่ะ
ดังนั้นคุณไบรท์จึงวางแผนให้ทีมงานทำการติดต่อคุณแม่ของคุณแพรเพื่อเดินทางมาเซอร์ไพรส์โดยที่ไม่ให้คุณแพรได้รู้ล่วงหน้า
คุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับลูกมา
สวัสดีครับไปนั่งก่อนจ้ะ
มาเลย
ก่อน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 ไม่ได้เจอกันนาน
จะสูงกว่าแม่แล้ว
ตอนนั้นแบบดีใจมากคือแบบวิ่งเข้ามากอดเลยเพราะแบบอาจจะเป็นเพราะช่วงเนี้ยแพรแบบ เครียดๆด้วยเพราะว่าต้องสอบ สอบ final ด้วยไหนจะต้องเตรียมไปฝึกงานด้วยสัปดาห์หน้าก็ต้องแยกกับคุณแม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอยู่ดีความคิดมันก็ผุดขึ้นมาในหัวแบบเอออยากกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากกินข้าวฝีมือคุณแม่
เมื่อกี้ในรถคุยกับแพรเยอะมากแพรโม้ให้ฟังบอกว่า คุณแม่ทำอาหารอร่อย
แกงส้มมะรุมไข่ปลา
แกงส้มมะรุมไข่ปลา
แกงส้มมะรุมไข่ปลาใช่ใช่แม่แพรทำแกงส้มอร่อยแพรชอบกินแกงส้มแม่มากๆแบบมากๆเวลาแม่มาหาแพรแบบนานๆมาเยี่ยมทีเดือนละครั้งอะไรเงี้ยก็จะทำแกงส้มมาให้ด้วยแกงส้มมะรุมไข่ปลา จำได้เมนูนี้ผมก็เลยตัดสินใจพาแม่ลูกสองคนไปตลาดไปเดินซื้อของกัน คุณแม่กับแพรนี้ไม่ได้ไปซื้อของที่ตลาดด้วยกันนานแค่ไหนนะครับล่าสุดเมื่อไหร่ดีกว่า
โอ้โห
ไม่เคยเลยไม่เคยที่จะแบบมาเดินจูงมือเดินตลาดและไม่เคยคิดที่จะทำมาก่อนเลยจนแบบพอมาวันนี้ก็รู้สึกว่าแบบไบร์ทเขาเตรียมอะไรอย่างเงี้ยให้แบบว่าพาไปนู่นพาไปเนี่ยรู้สึกว่าแบบ เออว่ะแบบอย่างนี้มันก็ดีนะ
อันนี้เบอร์ศูนย์
เบอร์ศูนย์ใหญ่สุด
แปดฟอง
นี่จะมีเบอร์ศูนย์เบอร์สองเบอร์สามเบอร์หนึ่งศูนย์คือเบอร์ที่ใหญ่สุด
แล้วทำไมเราไม่ใช้ไข่เป็ดบ้างอะ
ไข่เป็ดจะคาวกว่าลูกแล้วมันก็หนักกว่านิยมทำขนมไทย
เขามีความสุขกันมากๆนะแบบเวลาแม่แพ้แบบโอ้ยเอาวันนี้แล้วหันมามองหน้าลูกกันไม่ได้พูดอะไรกันมากแต่แบบ เวลาที่เขาเลือกนู่นเลือกนี่หันมาคุยกับลูกเนี่ยมันต้องแบบนี้เหมือนพยายามสอนตลอดเวลา ต่อให้รู้ว่าลูกไม่ทำอาหารก็เถอะแต่ก็แบบเนี่ยต้องใช้อย่างนี้ต้องไหนต้องมียี่หร่าต้องอะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างนั้นตลอดเวลาแล้วผมแบบเป็นคนที่แบบ ได้เข้าไปคลุกวงในกับกับครอบครัวนี้แล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ย มันดูไม่เหมือนคนที่อยู่ห่างกันเลยวะ แพรเคยทำอาหารกับแม่ไหมนะ
เนี่ย
ครั้งแรกเลยเนี่ย
จริงเหรอ
ที่แบบทำอย่างเงี้ย
ลูกมีหน้าที่
กิน
ผมก็พยายามแบบ คือผมไม่ได้ ไม่ได้จะไปทำอะไรมากหรอกคือสิ่งที่ผมต้องการนะคือไม่ได้ต้องการจะให้คนดูเห็นว่าผมทำอาหารเป็นสิ่งที่ผมต้องการคือให้เขาสองคนน่ะช่วยกันทำให้เขาสองคนมีโมเมนต์กันให้เขาสองคนได้พูดคุยกันได้แบบเอ้ยอันนี้ยังไงแม่เอ้ยแม่ยังไงต่อแม่อะไรเงี้ยผมต้องการโมเมนต์นั้น
ไม่ลองลูกมา
ได้ครับ
แม่ตักแม่ไม่รู้ว่าชอบทานไข่ปลาไหมเนี่ย
ชิมไข่ปลาก่อนเลย
แม่ว่าสุก
อืม
ข้นไหมอ่ะ
อืมอร่อย ไข่ปลาคือดีมากแม่
อืม
ชอบชอบที่แบบไข่ปลากับน้ำแกงส้มอ่ะมันแบบ
เหมือนน้ำมันซึมเข้าไปในไข่ปลาเนาะ
ใช่
อร่อยอร่อยอร่อยไหมฝีมือแม่
อร่อย
อร่อยเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิม
วันนี้มีความสุขไหมแพ้ก่อนนะ
happy มีความสุขก็แบบ
happy
เอาจริงไม่เคยทำมาก่อนเลยนะไปตั้งแต่ไปเดินตลาดด้วยกันเลือกซื้อของมาแบบว่าดูว่าแบบแม่อยากได้อะไรบ้างช่วยกันทำอาหารเนี่ยไม่เคยเลย เป็นฝั่ง
ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย
ดูมีทรงมีแววเหมือนกันนะ
มีแววมีแวว
คุณแม่
ทำได้ลูกทำได้ไม่มีอะไร
แม่มีความสุขไหมครับวันนี้
ที่สุด
ที่สุดนะ
อืมที่สุดความสุขก็คือ บางทีง่ายๆอ่ะในบ้านนี่แหละทานอาหารไข่ดาวใบหนึ่งไข่ต้มใบหนึ่งไข่เจียวใบหนึ่งก็มีความสุขแล้ว
แม่บอกว่า ดีใจจังอิ่มเอมอิ่มอกอิ่มใจแล้วก็นั่งยิ้มถ่ายรูปหน้ากระจกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งแม่ก็บอกว่าถ้า แพรไม่ได้มารายการแบบนี้แม่ก็คงไม่ได้มีโอกาสได้มาทำอะไรแบบนี้ รักแม่นะมาหอมแก้มหน่อย
ขอให้หนูเป็นเด็กมีพลังในการเติบโตนะลูก
อือหือ
รักที่สุด
ถ้าผมกลับบ้านไปทำอะไรแบบนี้ แม่ผมต้องมีความสุขเหมือนแม่แพรแน่เลย มันไม่ใช่ทำกับข้าวเพราะว่าเราหิวและอยากกินแล้ว เราอยากมีเวลาร่วมกับแม่ มันคือตรงนี้แล้ว และผมคิดว่าผม ผมผมอยากทำ วันนี้ทำให้ผมได้รู้สึกว่าผมอยากใช้เวลากับแม่ผมมากกว่านี้ เหมือนเราเป็นคนสร้าง magic moment นี้ขึ้นมาแล้วมันแบบ มันดีอ่ะเพราะสองคนนั้นเขา เขามีความสุขกันมากจริงๆและผมก็ดีใจมากด้วยที่ผมได้ทำอะไรแบบนี้ คนสองคนนั้นแม่ลูกต้องมีความสุขมากๆแน่ๆผมเองก็เหมือนกัน ทุกคน happy หมด
จบดีมาก
น่ารักอ่ะ ไม่ไหวอ่ะ ไม่ไหวอ่ะ
เป็นไร
เธอกอดให้ฉันน่ะให้น้องเธอด้วย
เป็นไรเป็นไร อ้าวไม่เห็น
เอ้ย
โอ้ยมันดีอ่ะ
ครับ
ชีวิตไม่มีอะไรพอดี
ไม่เพราะว่าอะไรรู้ป่ะคือ ด้วยความที่น้องแพรกับคุณแม่เขาไม่ได้แบบว่าอยู่ด้วยกันเลย แล้วแบบการที่ไปไปจ่ายตลาดทำกับข้าวอ่ะบางคนอาจจะคิดว่ามันเป็น moment แค่แบบธรรมดาธรรมดาในชีวิตประจำวันที่มันจะผ่านไปแต่สำหรับครอบครัวบางครอบครัวที่ไม่ได้มีโอกาสได้ได้ทำได้มี ได้มีแบบเนี้ย moment แบบเนี้ยร่วมกันอ่ะอันเนี้ยมันมีค่ามากๆนะ อันเนี้ยมันเป็นมื้อพิเศษนะที่แม่เขาอะรู้ว่าลูกเขาอะ ชอบแกงส้ม แล้วแม่เขาก็สอนสอนเพื่ออะไรเพื่อที่เขารู้ว่าวันหนึ่งอะเขาไม่ได้อยู่กับลูกเขาไปตลอดไม่ว่าแม่เขาจะจะอยู่ที่ไหนก็ตาม เมื่อคิดถึงกัน ก็ยังจะมี เมนูนี้ที่ ยังจะทำให้รู้สึกว่าเออแม่ก็ยังอยู่ กับแพร ได้เสมอ เฮ้ยเป็น mission ที่ดีมากเลยอะไบร์ท แล้วตรงอะตรงรู้สึกไง
ครับ
อินมากเลยพี่
ดูคือผมผมก็เป็นคนหนึ่งที่แบบอยู่ห่างแม่ หลักๆเลยคือผมดูแล้วผมคิดถึงแม่
อืม
คือเวลาเนาะเวลามันสำคัญมากเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผมได้ยินแค่พี่นุ้ยพูดประโยคนึงว่าถ้า
ใช่
ตอนนั้นผมแบบโอ้โหจริงว่ะถ้าแบบไม่ได้เจอกันเลยแล้วมารู้อีกทีโอ้โหจะรู้สึกเสียใจมากแน่ๆเลย
เออ เราต้องให้เวลากับท่านเยอะที่สุด
ครับ
อืม ขอบคุณไบรท์ที่ นำเรื่องนี้ นำภารกิจนี้มาให้เราได้แบบ
อืม
ได้ดูได้พูดคุยกัน
ครับ
โอ้ย มาแล้วค่ะ
ฮะ
บอสส่งมาว่าทำภารกิจได้สำเร็จ คุณไม่ทำให้ผมผิดหวังจริงๆเก่งมากเจ้าเสือจากบอสอืม
เจ้าเสือ เจ้าเสือ ขอบคุณบอสครับ
เอาล่ะยังเหลืออีกหนึ่งภารกิจภารกิจสุดท้ายก็คือหมอเหน่งอ่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าต้องมาติดตามแล้วล่ะค่ะว่าหมอเหน่งของเราจะทำภารกิจสำเร็จหรือไม่พบกันวันอาทิตย์ สี่ทุ่มสิบห้านาทีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะหรือทางแอปพลิเคชันวันดีค่ะกับภารกิจชีวิตนอกจอ Mission Unscripted วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ความหล่อล้นจะ
ดูละคร ซีรีส์ ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป วันดี